สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Doll ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็มาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ ของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ โดยเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะ ไพ่ก็มาเตือนให้คุณเนี่ยควรจะมีความตื่นตัวในการระวังหรือเตรียมพร้อมรับกับปัญหาบางอย่าง ที่เกิดจากงานที่คุณเคยทำมาก่อน แล้วมันจะส่งผลย้อนกลับมาสู่ตัวคุณในช่วงนี้นะครับ หรือไพ่มันอาจจะเป็นการมาเตือนให้คุณต้องมีความเข้มงวดจริงจังในการทำงานร่วมกับคนที่เด็กกว่า หรือเป็นการเตือนไม่ให้คุณมีความประมาทในการทำงานที่ดูเลาะแหละแบบเด็กๆก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น คุณจะได้รับโอกาสทางการเงินที่ดีมาจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานของคุณนะ ซึ่งมันก็เกิดจากความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญของตัวคุณเองนะ หรือถ้าคุณกำลังมีปัญหาติดขัดทางการเงินอยู่เนี่ย คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินที่เข้ามาจากผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นไพ่บอกว่ามันจะดูสะดุดหยุดนิ่งกันลงไป เพราะคุณคนใดคนหนึ่งอ่ะต้องมีการเดินทางแยกตัวไปกันในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ต้องมาอดทนรอคอยกันด้วยความคิดมากกังวล หรือต้องมาระแวงสงสัยจากสิ่งที่ไม่รู้ไม่เห็นระหว่างกันในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้ามีการติดต่อพูดคุยระหว่างกันเรื่อยๆเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันขึ้นมานะ ส่วนคนโสดอ่ะก็จะมีการเดินทางแยกตัวออกจากกันไป จนต้องมาเครียดกังวลและมีความห่วงหากันอยู่นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ ไพ่บอกว่าคุณจะได้งานที่ถูกใจ หรือเป็นสิ่งที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจและคาดหวังผลตอบแทนกับมันมากนะครับ จนอาจจะดูหมกมุ่นและเคร่งเครียดกับมันไปสักหน่อยหนึ่งนะ ซึ่งงานเนี้ยมันก็เป็นงานที่เกี่ยวกับการใช้จินตนาการ หรือเป็นงานที่ทำในช่วงกลางคืนก็ได้นะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น คุณจะได้จบปัญหาหรือสะสางเรื่องราวทางการเงินที่เคยมีอยู่ หรืออาจจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือหยิบยื่นสิ่งดีๆทางการเงินมาให้ คุณก็เลยได้มีเวลามาหยุดพัก รู้สึกหายใจหายคอได้มากขึ้นในช่วงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นไพ่บอกว่ามันก็ยังสามารถเดินหน้าไปได้เรื่อยๆ จนกลายเป็นความชินชาที่น่าเบื่อหน่ายเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะ ยิ่งถ้าหากว่าคุณมีความคาดหวัง และรอคอยอะไรจากคนรักอยู่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าคุณต้องมาผิดหวังเสียใจ รู้สึกว่าตัวเองโชคไม่ดีไปซะเปล่าๆนะครับ ทั้งๆที่สิ่งต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างอะ ดังนั้นถ้าหากว่าไม่คาดหวังอะไรตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็น่าจะดีกว่านะ ส่วนคนโสดที่อยากรู้คำตอบ หรือข้อสรุปทางความรักเร็วๆเนี่ย คงจะต้องผิดหวังรอคอยกันมาไปก่อนนะครับในช่วงนี้ หรือบางท่านอาจจะกำลังทุกข์ใจกับเรื่องความรัก เพราะมีเหตุให้ต้องอยู่ห่างกับคนที่มองๆกันอยู่ก็ได้นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะไพ่บอกว่ามันจะมีงานเร่งด่วนเข้ามาที่ทำให้คุณต้องละทิ้งงานเก่าๆเพื่อไปทำกับมันก่อนนะครับหรือบางท่านอาจจะต้องมีการเดินทางไปทำกับมันในช่วงนี้ด้วยนะโดยภาพรวมไพ่ก็บอกว่าถ้ามีงานอะไรที่เคยยกเลิกหลุดลอยไปเนี่ยมันก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาทดแทนงานเก่าได้อยู่นะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณจะมีการเดินเรื่องเซ็นสัญญาที่เกี่ยวข้องกันทางกฎหมายหรือมีการลงทุนร่วมหุ้นกับผู้อื่นซึ่งมันก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับโดยจะสามารถเจรจาตกลงกันได้ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรกันมากนะ และในเรื่องความรักอ่ะมันบอกว่าพวกคุณเนี่ยควรจะมีความตื่นตัวในการลุกมาป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ บางทีสิ่งที่คนหนึ่งไม่ได้คิดอะไรอ่ะแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะกำลังคิดมากและรู้สึกมีปัญหากับมันอยู่ก็ได้นะ รวมไปถึงการที่ต้องระวังป้องกันเกี่ยวกับปัญหารักสามเศร้าที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ส่วนคนโสดอ่ะก็จะเจอปัญหาความรักแบบปรบมือข้างเดียวโดยจะมีคนหนึ่งคิดมากไปไกลแต่อีกคนหนึ่งไม่เล่นด้วยนะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ ไพ่ก็พูดถึงการที่คุณเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงเดินออกมาจากบางสิ่งที่คุณไม่ชอบใจโดยอาจจะเป็นการหาแนวทางการงานใหม่ๆหรือเป็นการเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้คุณรู้สึกมีความสบายใจและมีความสุขในการทำงานได้มากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณก็มีรายรับรายได้ที่ดีเข้ามาตามปกติ ดูแล้วก็มีความมั่นคงที่ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยหยุดนิ่งมั่นคงถาวรและมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเกิดขึ้นมาได้นะโดยคุณจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้จ่ายหรือการลงทุนทำอะไรเสี่ยงๆเอาไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นไพ่บอกว่าคุณจะต้องลดความรุนแรงในจิตใจทั้งการแสดงออกที่รุนแรงหรือความต้องการบางอย่างที่มากเกินไปนะ จนมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ ยังไงซะคุณก็ควรจะเลือกทางที่ทำให้ความรักเนี่ยมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้ก่อนดีกว่านะ ส่วนคนโสดอ่ะก็จะเป็นแนวแบบว่าช้าๆแต่ได้พร้าเล่มงามหรืออย่าไปดื้อดึงดันในการเดินหน้ากับเรื่องความรักที่มากเกินไปนะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะถึงแม้ว่ามันอาจจะดูยุ่งวุ่นวายไปสักหน่อยหนึ่งแต่คุณก็ยังมีความสุขและสนุกกับการทำงานอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยได้ทำงานกับเพื่อนๆหรือทีมงานที่มีความสนิทสนมชอบพอกันและคอยช่วยเหลือดูแลกันเป็นอย่างดีอยู่ก็ได้นะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น อะไรที่คุณเคยตั้งใจวางแผนเอาไว้หรือมีความเคลือบแคลงระแวงสงสัยกับมันอยู่อ่ะมันก็จะมีคำตอบและหนทางที่ชัดเจนให้คุณได้เดินหน้าและทำกับมันได้อย่างมั่นใจในช่วงนี้นะครับ แล้วในเรื่องความรักอ่ะคุณอาจจะต้องยอมแบกรับกับสิ่งที่ไม่ค่อยชอบใจหรือต้องยอมฝืนใจทำในบางสิ่งโดยหวังว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างทางความรักที่ดีขึ้นอย่างที่คุณต้องการได้นะครับหรืออาจจะเพราะว่าคุณเนี่ยเคยตั้งปฏิญาณบางอย่างเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็ยึดมั่นทำกับมันต่อไปอ่ะแม้ว่าจะต้องฝืนใจทำกับมันก็ตามนะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คุณต้องยอมฝืนตัดใจเดินออกจากเรื่องความรักที่เคยมองเอาไว้อยู่ก็ได้นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะจากไพ่มันก็บอกว่างานของคุณมันจะมีการพัฒนาก้าวหน้าไปในทางที่ดีมีข่าวดีและความสำเร็จเกิดขึ้นถ้ามีการติดต่อเจรจาอะไรกันเนี่ยก็จะสามารถทำข้อตกลงมีการเซ็นสัญญากันได้สำเร็จ ส่วนคนที่หางานทำอยู่ก็จะได้งานอย่างที่ต้องการนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นไพ่บอกว่าคุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากปัญหาและหลุดพ้นจากบ่วงทางการเงินต่างๆที่เคยมีไปได้นะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภก็อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักเพราะคุณจะได้เงินมาจากการทำงานและหยาดเหงื่อของตัวคุณเองมากกว่านะ ส่วนในเรื่องความรักนั้นดูพวกคุณจะมีอารมณ์ที่รุนแรงและหันมาหึ่มห้ำใส่กัน ไม่ค่อยยอมให้กันสักเท่าไหร่นะครับโดยเกิดจากการที่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ และมองว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจตัวเองไปสักทั้งหมดเลยนะ ถ้าลดความรุนแรงในจิตใจไปได้อะมันก็น่าจะดีกว่านะครับ ส่วนคนโสดความรักก็ดูไม่ค่อยโดดเด่นเพราะมีคนเข้ามาแต่ยังไม่ถูกใจหรือไปชอบคนที่เขาไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คุณสักเท่าไหร่นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ ในเรื่องงานของคุณน่ะ ดูไพ่ภาพรวมมันก็บอกว่าคุณอาจจะต้องยอมอึดอัดเสียเปรียบและอยู่ในสิ่งที่ไม่ค่อยชอบใจเพื่อเป็นการรักษาสถานะทางการงานเอาไว้ให้มันยังคงเดินหน้าต่อไปได้อยู่นะครับ แต่ถ้าคุณจะเลือกทางที่คุณรู้สึกดีและมีความสุขมากกว่าเนี่ยมันก็จะเป็นที่คุณจะต้องยอมจบกับมันแล้วก็เดินออกมาเป็นการสูญเสียสิ่งเก่าๆที่เคยมีไปนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นไพ่ก็ยังสื่อถึงความมั่นคงที่ดีโดยในช่วงนี้คุณจะต้องให้ความสำคัญกับระเบียบวินัยทางการเงินที่มากขึ้นไม่มือเร็วใจเร็วหรือใช้เงินกับอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมากเกินไปนะครับ และในเรื่องความรักอ่ะไพ่บอกว่าพวกคุณจะเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากขึ้นแม้จะมีธุระหน้าที่ของตัวเองกันอยู่แต่ก็ยังสามารถแบ่งเวลามาให้กันได้อยู่นะครับ ถ้าหากว่าเคยมีปัญหาหรือต้องอยู่ห่างไกลกันเนี่ย พวกคุณก็จะมีการคืนดีและได้หวนคืนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะส่วนคนโสดก็จะมีคนเข้ามาจากเรื่องงานที่ทำอยู่หรือบางคนอาจจะสนใจทำแต่เรื่องการงานไม่ค่อยอยากยุ่งกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะครับ โอเคผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ